นะครับกองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ยคือทำผลงานฤดูกาลนี้ยอดเยี่ยมนะครับเป็นผู้นำด้านแอสซิสต์ถึง สิบ แอสซิสต์แมคเคนนี่มองว่านะครับตอนนี้นะตัวของเขาไม่ได้อยู่ในลำดับความสำคัญของทีมยูเวนตุสเลยนั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่ายูเวนตุสจะต่อสัญญาเขานะครับเสนอสัญญาสองปีให้อะแต่เวสตันแมคเคนนี่นะครับการทำผลงานที่ดีอ่ะมันอาจจะเป็นการเลือกที่อื่นก็ได้ก็ต้องรอติดตามกันอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับวันนี้เราอยากรู้แค่ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเสริมทัพใครบ้างนะครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าอาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะลุยตลาดโดยตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะก็ยังคงมีโปรแกรมที่พรุ่งนี้ต้องไปเยือนเชลซีใช่ไหมแต่ถ้าหลังบ้านเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าทีมงานนะครับอย่างริชาร์ดฮิลเนี่ยกำลังจะจับตาดู